ที่รักมาก
เชิญเลยครับ
ดีแล้ว สาธุสาธุตักบาตรเลยนะคุณโยมตักบาตรเลยตักบาตรเลยนะ
ยืนเลยนะครับ เชิญนั่งโซฟาตรงกลางก็ได้ครับ
ชื่ออะไรนะ คงสิทธิ์ไม่ใช่พิสิทธิ์ คงสิทธิ์สาธุสาธุสาธุ
ที่กรวดน้ำ ที่กรวดน้ำ
วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณโยมคงสิทธิ์ คุณโยมคงสิทธิ์ อะไรนะนามสกุล
สุวัจจันทร์
สุวจันทร์ คุณโยมคงสิทธิ์สุวจันทร์พ่อด้วยคุณโยมนางสาวพนมรัตน์สุวจันทร์ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่แปลงปกปักรักษาคุณโยมทั้งสอง ขอให้มีพลังแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลังเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภาลาทุกทิพาลาดีการทุกเมื่อเติมพลังบุญที่ทำบุญวันนี้ก็ขอให้คุณตาอายุแปดสิบกว่าปีแล้วคุณตาเลยนะแปด
สังทอง สังทองสุวจันทร์
ผมทอง
สัง
สังทองสุสุวจันทร์นะอายุแปดสิบปีแล้วยังนอนติดเตียงนะ ไปไม่ได้ก็อายุมากเมื่อก่อนก็ตักบาตรที่หน้าวัด วัดพระใหญ่หลวงพ่ออินแปลงวันนี้ก็อายุมากเลย แก่ชราจนตาแปดสิบกว่าแล้วขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงให้เป็นพลังบุญให้คุณตาด้วยนะขอให้มีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขพ่อแม่คุณโยมพนมรัตน์คุณโยมคงสิทธิ์ด้วยนะสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูรินติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา ติโย วิวัจจันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตร ยโยสุขีที ยุโกภวังอภิวังธนาสีเทสเนจัง ธรรมปจายโนจัตตารโอธรรมา
วัน
ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ